5 โมง 19 พี่น้องเอ๋ย 17 นาฬิกา 19 นาทีนะฮะ บรรยากาศฮะ บ่แม่นตอนเช้าเด้พี่น้องเอ้ย ตอนแลงนี่เนี่ย เอิ้นขึ้นมาได้ไหม หือ บ้านลูกเขยอยู่บ้านอันเหล่านาดผู้ใด เหล่านาดน้องอิงผู้ บ่ได้แม่นบ้านนี่ได้ เอิ้นมาได้ไหม อีเอื้อย
มา มาทำไมผมมาหาอยู่
มาเพราะว่าอีอ้ายได้ผู้มา จักไปนัดมาแต่ไส อีเหน่าอันนี้ มึงก็บ่ธรรมดาเนาะอีอ้ายเนาะ กูว่าแม่มึงบ่ธรรมดา มันแท้มึงก็บ่ธรรมดาคือกัน เอาผู้บ่าวเข้าไปอยู่กลางนะแม่ โส กอดนะแม่ กอดทำแม่ กอด โอ้ย มึงบ่อยากกอดปะเดี๋ยวนี้
กอดทั้งหน้า
อีอ้าย มึงเบิ่ง อีอ้าย เออ นั่น
เพื่อนเขากินแจ่วเพื่อน บ้า
โอ้ย มีบักม่วงข่อยก็มี กินทันใดก็เดี๋ยวนี้
กินจำกินอิ่มละ
อีอ้าย มึงเบิ่ง ไปดึงแขนมาแม่ อีเพื่อนมึงสิงาบเลยนะ
กินทันใดก็เดี๋ยว
เป็นไรจ้า
กินทันใดก็เดี๋ยว กินบ่เบิดระวังลูก
อย่าว่าเด้อ สูสิมาผิดกันย้อนผู้ชายเด้อสู
บ่ได้ผิดกัน
อย่าว่าเด้อ มันข่อยเนาะ บ่ผิดกันได้
นำกันเนาะ
นำกันนี่แหละ
บ่ได้ผิด บ่ได้ผิด
ได้เบิดสอง
ได้เบิดสองหั่นแหละ
เพื่อน แต่กูเสียสละให้มึงเลยเพื่อนเอ้ย
เพราะว่าหยัง
เพราะว่ากูมีแล้ว
เพราะว่าอีเพื่อนมึงมัก
แม่น กูแต่ว่า
บ่ ใจมึงเต้นตุบๆ อยู่ว่าเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
มึงอยู่ใกล้เขาแล้วมึงรู้สึกแนวใด
ตึกตึกจ้า
ที่บ่เอานะ ที่บ่เอา ที่ว่ายกให้มันน่ะ เพราะว่ามันมัก โดดๆ นะครับ
ว่าจะกินนำกันหั่นแหละ
กูอุตส่าห์ปกป้องมึง อยากให้มึงได้ตลอดนะ
ฟังกูสิเว้านะ อันนี้คือเรื่องจริง อีนี่นะมักผู้บ่าวนะ แต่โดนแล้ว
แต่ไม่มีโอกาส
แต่บ่มีโอกาสสิได้มาเจอกัน แล้วมื้อนี้เพิ่นว่าสวรรค์ส่งอันผู้ชายมา อ้าว ส่งมา ส่งมาตอนจักโมง
ประมาณ 3 โมงกว่า
อ้าว
3 โมง
ฟ้าประทาน
เอาเห็นอย่างลงมาเลย เอาเพื่อนใครลงมา
<coughs> ทีมงานเมือแล้วพู้น โอ้ สิค่ำๆ มาแล้วก็ ภาพก็สิบ่ปานใดเด้อบัดนี้ มักแม่นบ่อีอ้าย
แม่
คนนี้สิเอาให้ได้แม่นบ่
เอาให้ได้ค่ะ
พร้อมดูแล
พร้อมดูแล และอย่างดีค่ะ
อันนี้บ่ได้แม่นคอนเทนต์นะพี่น้อง เรื่องจริงเด้อนี่
เรื่องจริงจ้า
ผู้บ่าวโสดอยู่
โสด
น่ะ
โสดจ้า
จริงค่ะ
ผู้บ่าวบ้านหัวหาด เอ้ย บ่แม่น <laughs> อีเหนา บ้านเหล่านาด
ทำจริงหัวหาดค่ะ
<laughs> กูไปแต่หัวหาดแล้วกูหลง ผู้บ่าวบ้านเหล่านาด
เหล่านาดดงอิง
ดงลิงบ่
ดงอิง
ดงอิง สื่อไกลนักนะ สื่อคักนะ
บ้านก็อยู่ไกล
แม่น
เพราะฉะนั้นแล้วมื้อแลงขึ้นเมือนี่มึงฟ้าวไปอาบน้ำแต่งหน้าลงมาให้มันงามๆ บ่แม่นสิมืดยืดอยู่คือจั่งซี้ มึงดูผู้
ผู้ชายคือแบบ
คิวเห็ดเส้น
ผู้ชายนะให้ถ่าอยู่นี่
แม่น
มึงลงมาจั่งพา มึงจั่งพาไปอาบน้ำ มึงอยากพาไปอาบอยู่ไสก็อาบ น้ำหนองกูก็มี
แม่น แม่น แม่น
มื้อนะ บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
นั่น
บ่ได้เฮ็ดหยังละยาย
ได้ยินอยู่บ่ผู้บ่าวถามนะ
เออ ได้ยินอยู่
คือบ่ต้องทำเนียนอีเอื้อย อีเอื้อย
ได้ยินสิ
ผู้บ่าวถามว่ามักอยู่บ่ พี่ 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 มึงมาพี่
ได้ยินสิ
บ่ต้อง
บ่ หาคนมาแล้ว
มันเอาจริงเด้ออีนี่ เป็นหยังคือ
ป้าป้าเขานะ เพื่อน แต่ไม่เป็นยศเลย
แต่เฮิงปานใดมึงมักเขานะ
แต่เก็บเขาไอ้เตะพุ่น
เออ มึงหากเห็นตอนนี้บ่
แม่น
อ้าย เอื้อยผ่านไปยังบ่ทันพอเดือน
แต่เก็บเขาไอ้เตะพุ่น
เขาปิดหน้าปิดตามึงได้จังเห็น
บ่ได้ปิด
บ่ได้ปิดบ่ เกี่ยวข้าวมื้อนั้นนะ
บ่
ตอนใด บ่แล้ว
เขาเตะ
เออ มันเราเล็งบ่ได้ฮู้หรือบ่ได้ฮู้เมื่อบ่
อ้าว เกี่ยวขาเต้ก็มาบ่
มา
มาแล้ว
น่ะ
บ่เห็นจ้ะ
มาใส่กรุ๊ปเด้อคนน่ะ
บ่เห็นติ
ถูก
เดี๋ยวเขาเห็นจะเบิดคนน่ะ
นั่น
บ่ หรือว่าบ่ได้ไปโซนนั่น มันมีหลายโซนเนาะ มันแยกเนาะ
60 กว่าคน คันกูไปบ่ทั่วดอกกู
ยังไปบ่ได้ทั่ว ยังอยู่โซนได้
เราก็ไป เราเห็นคอยเราน่ะ เออ เอาหยิบ
หืม
ใจเขาจับกันเนาะ
บ่ได้ไป
เห็น
โอ้ย ถ้าสิทับจันจะจับบริเวณ
เอ้ย นะสายกรุ๊ปนะ
เอากรุ๊ปคอยเด้อ
เออ กรุ๊ปเราเด้อ
กรุ๊ปคอยนะ เอามาให้แน่
เอาขึ้นมาพี่ เอาขึ้นมาทาง
อีเอื้อย อีเอื้อย มึงไปเอาอันกรุ๊ปอัน เออ เอื้อย เจ้าสิมาทางพี่บ่ พูดแล้วสิเมือพูด ปาไว้ให้แล้ว
เออ ไปเอาเอง
เห็นแต่มื้อนั้นแล้ว แล้วถ้าฆ่าแล้วก็จะได้บ่ตอบบทแซ่บ
อ้าว
ก็เลยบอกว่าน้ำเลยเชยอยู่
อ้าว
ก็เลยอับปึ้ม
มึง
เออ
กูฟินนำมันได้เอื้อยเอ้ย
แล้วบ่หานถามบัดนี้ นี่บ่ แล้วเขาขอเพิ่มใส่แรงบ่
มึงสิขอหยังเฟซ มึงขอเป็นเมียลาวโลด
เออ ได้สิ
มึงพร้อมอยู่
พร้อมแล้ว
ใส่เพื่อนก็ขอเป็นเมียสิได้อยู่
ได้สิ
ถามคืน
ได้ ได้
จะมีพร้อมอยู่บ่ จะพร้อมสิเปย์เขาอยู่นะ ถามไป
คอยเปย์เขาอยู่บ่
นั่น
เนี่ยก็
เออ
คอยเปย์เขาอยู่บ่
ว่ายังขอไปเล่น
อีเพื่อนมึงก็ซอยเพื่อนน่ะกูวะ เป็นล่าม
จะเปย์ให้ลาวบ่ ซื้อของให้ลาวบ่ สิเออ มึง
เปย์สิ เออ ซื้อ
มึงจะเปย์อะไรเขา มึงจะให้หยัง
มึงต้องตอบไปว่า คันเจ้าเป็นผัวข่อย ข่อยยอม
เห็นบ่ จะเป็นผัวข่อย ข่อยสิยอมเบิดทุกอย่าง
กูอ่อนละทวย โอ้
เห็นบ่
กูไปบ่เป็นกู
อย่างนะ
กูขาชง ขาชงอย่างกูไปไม่เป็นเลย <laughs> มันแรง <laughs> มันแรงกว่าที่กูคิด
คนบ่เคยผ่านผู้ชายนะ
ข่อยบ่เคยผ่านผู้ชาย มึงก็บอกแล้วไปว่ามึงบ่เคยมีผัว
เห็นบ่ เขาบอกมีผัวแต่ข่อยก็บ่เคย บ่ ตั้งให้ข่อยมาแรง
มึงอย่าพาเว้า ได้หรือบ่ได้ก็อีหน่าว มึงก็ต้องหาแนวมาหาสู่ผู้ชายกินก่อนละว่า การที่สิมึงได้ผู้ชายมึงต้องเปย์เขา เข้าใจบ่
จ้า
เออ
เพื่อน
มึงอย่าโดดคอมาทางนี้
มึงก็ซอยมันแน่
กูซอยบ่เป็น กูเจอคำนั้นกูเป็นเลย เดี๋ยวกูจัดให้มาแรงนั่น เออ
อีเพื่อนมึงสิจัดให้สองสูตรว่าซั่นว่า
แม่
เพื่อนมึงโดยเฉพาะนะเนี่ย
บ่
ซัมเมอร์นะสู มึงสั่งจักชุดน่ะเนาะ
มึงบ่ได้โทรหาบ่ฮะ
เออ อย่าพาออกซะนะ เอาเป็นซัมเมอร์หั่นแหละ คันสูอยากกิน
ไปเพื่อน
เฮ็ดแนวนั้นสิได้ผู้ชายน่ะ ตอดข่าวโลด
ไป ถามเราว่าเฮ็ดแนวใดสิได้เจ้า
ต้องตูดข้าวสิเอา
ถามเขาดู อีอ้าย
ท่านได้ มันเป็นท่านได้ว่าในการที่จะอยากได้เนาะ ต้องเบิ่งซะก่อน
ถามมา ข่อยสิไป ข่อยต้องเฮ็ดแบบใดข่อยจังสิได้เจ้า
แม่ ข่อยต้องเฮ็ดแนวใด ข่อยต้องพยายามแนวใด ตีแนวใด ข่อยจังสิได้เจ้า โอเค มันก็ถามเขา
โอ้ นี่
ข่อยสิเปย์เจ้าบ่เฮ็ดได้
อ้าว
เฮ็ดได้ ข่อยสิได้เจ้า บ่ครอบครอง
เฮ็ดได้ ข่อยสิได้เจ้า
เฮ็ดได้สิยอมรับข่อย
มื้อแลงเขาจังสิเว้ากันนี่เอ้ย
ได้ ได้ ได้ค่ะ
ปุ่น มีสายหูสายตาอีกแล้ว โอ๊ย กูเกลียดมากเลย กูเกลียดมาก
ว่าเจ้า ข้อยจีบผู้บ่าวบ่เป็นได๋
ป้า ตมหัวมึงจีบบ่เป็นเด้อ ยังขนาดนี้
ถ้ามึงจีบเป็นนี่สิจำได้ ยอมเลยอีเพื่อนกู กูยกมือให้มึงเลยค่ะ
ยกธง
ยกธงขาว ยอมแพ้
บ่เมื่อยแล้วแม่นบ่อีอ้าย
แม่น ไม่เมื่อย
นาน ว่าแล้วนะ คันบ่เมื่อยแล้วลงไฮ่นั่นต่อเลยนะ
ต่ออยู่แล้ว
ไฮ่ยาวนะ
ไฮ่นั่นบ่ ที่ไฮ่นั่น
กระติกน้ำอีหยังเฮาน่ะ อันเขาขนมาเบิดแล้วบ่
ยัง
จักเด้อ
เด้นะ สาดก็อยู่นะหั้น
สาดกับ จะไปถามกูจ้ะ
เออ บ่ได้จะหา จะหาดอก มึง
จะได้บอกเจ้าเอาขึ้นมือ
ไปเกี่ยวอีไฮ่นะ
จ้ะ
พี่น้อง เอาส่ำนี้เด้อ หอมปากหอมคอ อีนี่มันเอาจริง
เอาจริงค่ะ
อย่าบอกว่าบ่ได้แม่นคอนเทนต์เด้อ อีอ้ายนี่มันแอบมักผู้นี้มาแต่โดนแล้วเนาะพี่น้อง
หาลูกกระติกนะ
อ้าว สูสิย่างไปไส นี่ นี่ ฮะ ป้า เฮามาเกี่ยวอีกป้านี่ บ่พาวขึ้น มันบ่ฮ้อนดีได้ยามแลงๆ แบบนี้ ค่ำๆ อยู่สิ อากาศเย็นแฮงดี อีอ้าย อีอ้าย มึงอย่าเอาไปใกล้แล้วนี่ นี่ ไปไว้ฮะ แคมคันนะ มึงลมให้มันได้เด้อผู้ชายเด้อ มึงเฮ็ดแนวใดก็ได้ที่สิได้เขานะ มึงก็อ้อนเขาไปติ เออ มึงก็ถามเขา เจ้าอยากได้หยัง นั่น
ตอบมาสิ
ข้อยอยากได้เจ้า
เธอได้อีหยังตอบมา ก็ได้พร้อมทุกอย่าง
ป้า แต่พร้อมสิเปย์นะ มึงมักจริงบ่เดี๋ยวนี้ หึ มักจริง
มักแฮง มักแฮง
มักแฮง
พร้อมไหมคะ
บ่คือบักขอดติ
ฮะ
บักขอดนะคอนเทนต์บ่ บักขอดมึงบ่ได้มักติ
บ่ค่ะ ไม่เอา ชอบคนนี้ค่ะ
ชอบคนนี้ มันมักจริงนะพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละพี่น้อง